เฮ้ยมันโผล่ออกมาอีกแล้วนั่นแหละเตะเข้าไปปลิวปรืดดินแดนแห่งใหม่โอ้โหเฮ้ยมีพิซซ่าให้กินโอ้โหลูกน้องของเรากำลังกินอาหารเก็บไม้ครับผมเพื่อใช้ในการประดิษฐ์สิ่งต่างๆใช่ไหมเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Ant Colony ขยายอาณาจักรเจ้ามดน้อยนั่นเองนะครับผมแม่สำหรับในเกมนี้เราจะได้เล่นเป็นเจ้ามดตัวใหญ่ตัวหนึ่งที่ได้รับคำสั่งมาจากราชินีมดให้เราทำการออกไปเก็บอาหารเพื่อมาเพิ่มจำนวนเจ้ามดขยายอาณาจักรให้ยิ่งใหญ่ไปเรื่อยๆนะรู้สึกว่าจะมีเกี่ยวกับการอัปเกรดแล้วก็ไปที่ดินแดนแห่งใหม่กันด้วยนะถ้าอาหารเราเพียงพอเดี๋ยวเราจะมาทำการเก็บอาหารขยายอาณาจักรให้ยิ่งใหญ่กันไปเลยก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการกินอาหารขยายเผ่าพันธุ์ในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะเริ่มมาเราก็จะมีเจ้ามดคนงานอยู่3ตัวนี่เราก็เก็บอาหารไปก่อนจากนั้นก็ ส่งเข้ารังเฮ้ยไปเลยเพื่อนดูสิโอ้โหลูกน้องของเรากำลังกินอาหารใช้ได้นะเนี่ยโอ้ยมีคำสั่งมาจากมดราชินีให้เก็บโอ้โหแตงโมคุกกี้ขนมหวานเฮ้ยมีแบบว่าภารกิจด้วยแล้วก็จะได้รับเป็นสายฟ้ามานะเข้าใจแล้วเพื่อนปั๊บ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 ตอนนี้ก็มีสายฟ้าประมาณ10เฮ้ยศัตรูของอาณาจักรเจ้าแมงมุมโอ้ยเตะไปก่อนอย่ามายุ่ง เตะมันให้ตาย แม่เราเป็นมดทหารหรือเปล่าวะเนี่ยวิเฮ้ยสามารถเก็บเกี่ยว <laughs> พวกแมลงพวกนี้มาเป็นอาหารได้ด้วยนะเอาละดูสิตอนนี้ก็ไปเก็บคุกกี้กับขนมหวานได้สิคุกกี้อยู่ตรงไหนอยู่นี่ปั๊บปั๊บโอ้โหได้ไม่กี่ชิ้น เราก็ทยอยเก็บไปก่อนนะแล้วก็มาที่ด้านล่างตรงนี้เราสามารถที่จะใช้สายฟ้าของเรานั้นในการเพิ่มจำนวนมดปื๊ดนี่มดเพิ่มมาแล้วอุ้ยตรงนี้ใช้สายฟ้าในการทำให้แบกน้ำหนักได้มากขึ้นเอาละโอ้โห มดของเรานี่กำลังเก็บชิ้นส่วนของเจ้าแมงมุมภารกิจเก็บขนมหวาน ขนมหวานอยู่ไหนเอ้ยเจอแล้วมาปั๊บปั๊บโอ้โหเก็บแหว่งไปเลยเดี๋ยวเราจะต้องรีบใช้สายฟ้าในการอัปเกรดการแบกน้ำหนักของตัวเราเพราะว่าตัวของเรานั้นแบกของน่าจะได้เยอะภารกิจเสร็จสิ้นคูณ2สายฟ้าเฮ้ยนี่มันเจ้ามดตัวร้ายเฮ้ยศัตรูของอาณาจักรมดแดงครับผมเตะไปเฮ้ยอุ้ยมันมาแย่งกินอาหารเฮ้ย ขยี้ตายครับผมตอนนี้มีสายฟ้าประมาณ97แม่ถ้าเก็บได้เยอะๆเราจะไปที่สถานที่ใหม่ด้านบนตรงนี้ได้มาปรับโอ้โหเฮ้ยนี่มันมดทหารใช้สำหรับการป้องกันอาณาจักรขยายนี่ก่อน แบกกำลังได้มากขึ้นแล้วก็ขยายจำนวนมดนี่ออกมาหลายๆตัวหน่อยปรื๊ด เอาอีกเอาอีก เฮ้ยมีมดแบบว่าเฮ้ยขโมยอาหารอยู่ด้านบนอย่างนั้นล่ะเตะไป ขยี้แบกอาหารได้เป็น3ชิ้น ใช้ได้ใช้ได้ปรื๊ดมาอีกตัวหนึ่งโอ้ยมีมดยิ่งเยอะยิ่งดีเก็บไอ้นี่ลูกอมลูกกวาดเพิ่มพลังงานให้กับมดราชินีไหนดูสิทางด้านขวาเฮ้ยตรงนี้โอ้โหมีการสร้างสะพานอะไรด้วย <laughs> มดทหารออกมาหน่อยนี่มดทหารโอ้โหไปกำจัดเจ้ามดแดงนี่แหละ ขยี้มันโอ้ยช่วยด้วยเตะตายมดอีกสายพันธุ์หนึ่งถือว่าเป็นศัตรูของอาณาจักร เพลิดเพลินดีเหมือนกันนะไม่รู้ว่าสนุกมากกว่าอีกเกมหนึ่งหรือเปล่าที่เราเพิ่งเล่นกันไปทุกคนคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะ เพิ่มมดกันอีกปราบมาเพื่อนปราบ เฮ้ยศัตรูมาเจ้ามดแดงเตะตายนี่ดูโฆษณาด้านขวานี่คืออะไรกันนะมีการเพิ่มเจ้ามดด้วยนี่มาแล้วจ้าเจ้ามดอีกตัวหนึ่งดูโฆษณาได้ฟรี ตอนนี้เจ้าแมงมุมก็เหมือนจะโดนเขมือบหมดเกลี้ยงอู้นี่ก็คือรังของเจ้าแมงมุมอุ้ยมันโผล่ออกมาอีกแล้วมดทหารช่วยกันกำจัดแมงมุมเฮ้ยระวังเพื่อนนั่นแหละเตะเข้าไปปลิวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตะเข้าไปล่วงครับผมโอ้โห มดทหารก็ถือว่ามีประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเราจะต้องขยายพื้นที่ทางด้านซ้ายหน่อยสิ โอ้โห100เลยอย่างนั้นล่ะแม่ไม่ธรรมดาเดี๋ยวเราจะต้องสำรวจดินแดนแห่งนี้ให้เต็มที่ไปก่อนนะน่าจะขยายมดเพิ่มอีกสัก2ตัวกำลังดีนี่ผมป๊าบ ดูโฆษณาด้วยเอาละขยายดินแดนด้านซ้ายกันหน่อยปรืดดินแดนแห่งใหม่โอ้โหเฮ้ยมีพิซซ่าให้กินโอ้ยเสร็จโจรละทีนี้ แม่สุดยอดเฮ้ยตอนนี้อะไรเอ่ยเพิ่ม speed มาดูสิเฮ้ยเพิ่มปีกมาแล้ว ตอนนี้ภารกิจเก็บแตงโมแล้วก็ลูกอมได้สิมาปั๊บปั๊บปั๊บหูยเร็วมากเฮ้ยมากำจัดเจ้านี่เตะเข้าไปรัวๆโอ้โห มดสุดยอดเพิ่มพละกำลังให้กับนี้ตัวหลักของเรายังไม่พอเพิ่มอีกทีนึง แบกน้ำหนักได้อย่างเต็มที่นี่เก็บของได้โอ้โหบนหลังโคตรหลายชิ้นขยายอาณาจักรทางด้านขวาตรงนี้กันบ้างเฮ้ยอาณาจักรทางนี้ อุ้ยนี่มันรูอะไรเอ่ยโอ้โหแล้วก็เฮ้ยมีเลให้กินด้วย โหขนมแบบนี้ชื่นชอบตอนนี้ทุกคนก็น่าจะอยากเห็นดินแดนแห่งใหม่กันแล้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะรีบเร่งพลังงานนะครับผมเพื่อย้ายดินแดนกันโอ้รู้สึกตอนนี้โอ้โหตรงนี้ก็มีมดโผล่ขึ้นมาก็ว่ามดหายไปไหนแม่มาอยู่ที่ทางด้านขวาตรงนี้นี่เองแป๊บๆตอนนี้ก็ 28% กันแล้วนะอีกไม่นานเดินทางไปที่แห่งใหม่แน่นอนเมื่อกี้นี้เหมือนจะมีนี่คืออะไรเอ่ยโอ้โหสำรวจอะไรสักอย่างลองใช้ดูอุ้ยมีแบบว่าประจำอยู่บนป้อมด้านบนเป็นตัวที่คอยตรวจตาอาหารอยู่ที่ทางไหนก็บอกให้กับเพื่อนๆของเราได้อย่างทันทีงั้นสินะแม่อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะจริงๆเกมนี้ตอนนี้ก็ 92% กันแล้วนะ เฮ้ย100 กว่าเปอร์เซ็นต์เราก็ย้ายสถานที่กันเถอะโอ้โห ตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนของพวกมนุษย์เฮ้ยมีเนื้อให้กินด้วย ท่าทางจะอร่อยน่าดูนี่อะไรเนี่ยแปลงเนื้อเป็นพลังงาน อะไรสักอย่างไม่รู้นะโอ้ยแล้วก็มดกินใบไม้เฮ้ยพละกำลังของเราลดลงเราจะต้องเฮ้ยเก็บไม้ครับผมเพื่อใช้ในการประดิษฐ์สิ่งต่างๆใช่ไหมมาเจ้ามดจอมก่อสร้างเฮ้ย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  เตะครับผมเอ้ยเฮ้ยนี่มันตัวอะไรเอ่ยหรือว่าจะเป็นมดคนงานไหนดูสิรืดออกมาแล้วจ้า โอ้โหตัวอะไรเนี่ยมดที่ใช้สำหรับการเก็บไม้ใช่ไหม มดเก็บไม้ครับผม ดีเยี่ยมแล้วเนี่ยไม่งั้นก็ต้องเอาค้อนมาทุบเองแบบนี้ตุบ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 เฮ้ยนี่มันแมงมุมแบบพิเศษมาเตะไปเป็นหน้าที่ฉันเองปกป้องรังเฮ้ยเหือเรียบร้อยลองใช้ไม้ในการประดิษฐ์ตรงนี้ดูสิ นี่ที่สำหรับการเพาะเห็ดโอ้โห มีภารกิจให้เราทำมากมายกันเลยนะมาตรงนี้โอ้โหเติมเนื้อเข้าไปเพื่อให้เกิดเป็น นี่ครับผมพลังงานเห็ดต้องการเนื้อจัดไปโอ้โหสนุกสนานจริงๆเพลิดเพลินต้องมีมดทหารกันแล้วนะรู้สึกว่าเจ้าพวกนี้มันกวนใจอะไรของแกอย่ามายุ่ง ไอ้มดแดงอุ้ยอยู่ข้างนอกนี่มดแดงหลายตัวเอาละเพิ่มมดตัดไม้เข้าไปอีกนี่หลายๆตัวดูสิโอ้โห ตรงนี้มดตัดไม้โคตรขยันนี่เดี๋ยวเราจะช่วยด้วยเก็บไม้ไปประดิษฐ์นี่ตอนนี้ก็ใช้ไม้ก่อสร้างขึ้นมาครับผมตอนนี้ก็เก็บไม้ได้จนน่าจะครบ100กันแล้วนะ ลองประดิษฐ์ตรงนี้ดูสิ มันก็คืออะไรเอ่ย เฮ้ยหลุมใหม่นี่เองโอ้โหก็นึกว่าอะไรช่วยให้เราเก็บของได้อย่างรวดเร็วงั้นสินะ นี่ใส่เข้าไปตรงนี้เลยแล้วก็เจ้าหมาตัวนี้โอ้โห <laughs> หมาโคตรน่ารัก โอเคนะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้กันดูก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย เพลินๆกันอย่างแน่นอนนะเกมนี้แม่ยังมีดินแดนใหม่รอคอยเราอยู่อีกด้วยใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ